สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้พบกับผมโอ๊ดเองฮะและน้อง
นาวค่ะ
ครับผมในรายการ SINGHPHANAKON ON TV ครับผม
ค่ะ
วันนี้เป็นแมตช์
ที่สามสิบเอ็ด
สามสิบสองหรือเปล่าน้อง
สิบสองค่ะ
ครับผมเป็นแมตช์ประจำสัปดาห์ที่สามสิบสองของลีกดิวิชั่นหนึ่งของเรา ครับแล้วเจอกับใคร
เจอกับทีม ที ที เอ็ม ลพบุรี
ที ดี เอ็ม เอฟ ซี ลพบุรี
น่าจะ
ชื่อเต็มของเขา
ค่ะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนบ่อยเหมือนกัน
ครับผม <laughs> อ่า เกมที่แล้ว เป็นยังไงเราคงไม่ต้องพูดถึงเนาะและเดี๋ยวเรามาวัดกันเกมต่อเกมเลย
ใช่
เหลืออีกสามเกมสิงห์ท่าเรือของเรา จะบินไปสู่ฝันได้หรือเปล่า
แมตช์สุดท้าย ค่ะ
เรามาดูกันและสำหรับตอนนี้ก่อนเกมเดี๋ยวผมและน้องนาวจะพาเพื่อนๆไปคุยกับ
เก็บบรรยากาศแฟนบอลทั้งสองทีมค่ะ
ครับผมเหมือนเดิม ครับผมไปครับ
นะคะ
Hi, please introduce yourself.
<laughs> My name is Dominic and I'm supporting Thai Port today in Zone B.
ค่ะ Uh, what do you think about the atmosphere today?
Ah, it should be a good atmosphere. It's an important game we have to win today to uh, keep on track, hopefully, for promotion.
ค่ะ ก็ถามเขานะคะว่ารู้สึกยังไงกับบรรยากาศนะคะ รอบๆสนามในวันนี้แล้วเขาก็บอกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะ แล้วก็หวังว่าเราจะสามารถชนะได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ขึ้นชั้นไปด้วยกันค่ะ Um, what do you think about the result of the game?
I think we can win today, one or two goals, but uh, just a win is the most important thing. By one goal would be fine as long as we get three points.
Thank you. ค่ะก็ถามนะคะว่าวันนี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงแล้วโดมินิกก็บอกนะคะว่าเราน่าจะชนะในวันนี้ค่ะ แม้ลูกเดียวก็ยังดีค่ะที่จะชนะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับแฟนบอลคนไทยกันบ้าง ดูว่าเขามีความรู้สึกไงวันนี้กับเกมสำคัญสำคัญกับสามนัดที่เหลือของสิงห์ท่าเรือครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อย
ต้อมซอยไผ่ครับ
ครับผม เป็นไงครับบรรยากาศวันนี้
อ๋อบรรยากาศวันนี้ก็ข้างจะแบบ
ครับผม
เศร้าไปนิดนึงเพราะ
นิดนึง
ดูครอบครัวเรามีไฟมงไฟไหม้ไปนิดนึง
อ๋อใช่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 แล้วเป็นไงที่บ้าน
<laughs> ใช่
ไม่ไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
โอเคงั้นให้พูด เกมนี้เลย
อ๋อเกมนี้
ต้องการอะไรกับเกมนี้บ้าง
ต้องการสามแต้มมากครับไม่ต้องไปลุ้นผลคู่อื่นเลยครับ
อย่างเดียว
<laughs> ต้องการมากที่สุดครับ
ครับผม
<laughs> เราต้องทำของเราให้ดีก่อนครับ
ก็ สามนัดที่เหลือสำคัญหมด
ใช่ครับ
ขอสามแต้มเลย
แล้ว ใช่ครับ
เน้นๆเลย
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะและตอนนี้ด ก็อยู่กับแฟนคลับทีม พี ที เอ็ม ยาสูบลพบุรีนะคะ ให้พี่แนะนำตัวเลยค่ะ
เออพี่ชื่อจันเพ็ญผิวผ่องค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ทำงานอยู่ที่โรงงานยาสูบฝ่ายทรัพยากรบุคคล
อ๋อค่ะ
พี่เป็นพนักงานยาสูบคนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ก็ตามมาเชียร์นักบอลของเราทีมของเรา
ค่ะ ค่ะงั้นก็อยากจะถามความรู้สึกพี่นะคะที่ว่าได้มาสัมผัสสนามแพทของเราในวันนี้ว่าสะดวกสบายไหมอะไรยังไง
ก็พี่ก็มาตั้งแต่เราแข่งไทยลีกด้วยกันก็มาก็สบายแต่เที่ยวนี้พี่แปลกใจทำไมให้พี่มานั่งตรงนี้
ค่ะ อ๋อ
เพราะปกติพี่จะนั่งกันด้านนู้นไง เออแค่นี้เองเราเป็นพี่แต่พี่ไอความสะดวกสบายก็สบายแหละเพราะว่าเรามันใกล้ใกล้ๆกันอยู่แล้ว
งั้นให้พี่ฝากถึงนักฟุตบอลวันนี้เลยดีกว่าค่ะ
เนี่ยเหรอเราบ้านพี่เมืองน้องกันก็เล่นกันแบบสบายๆเนาะแล้วก็คงไม่มีอะไรกันหรอกเพราะเราเราเคยมาดูกันตั้งหลายรอบแล้วท่าเรือกับยาสูบไม่เคยมีอะไรกัน
ค่ะ ค่ะ
แม้แต่ใครก็จะว่าท่าเรือเกเรเราก็ไม่เคยคิดว่าท่าเรือเกเรนะ
ค่ะ
เพราะเราไม่เคยเจอไง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่น้องกันแล้วเราก็มาดูกันแบบเกมจบก็คือจบเกมพอเจอหน้ากันแล้วก็สวัสดียิ้มให้กันเราไม่เคยคิดว่าท่าเรือเกเรนะ
ค่ะ เป็นพี่น้องกัน จบ ยิ้มให้กันเออค่ะ ค่ะ
จริงๆนะมองเอ๊ะใครๆเขาก็บอกท่าเรือเกเรบอกไม่เคยเจอ
ค่ะอ๋อค่ะ
บอกบอกได้ยาสูบไปที่ไหนก็ไม่เคยเจอ
ค่ะ
ส่วนมากไปก็จะเป็นพี่เป็นน้องกันหมด
ค่ะ
พอเลิกกันก็สวัสดีกันนะบ๊ายบายกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนก็ให้ความสะดวกสบาย
ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งกองเชียร์ทั้งหมดเลยนะพี่ไม่เคยเจอ
ค่ะ งั้นให้พี่ฝากถึงนักบอลทั้ง ที ที เอ็ม ทั้งทีม ที ที เอ็ม แล้วก็ทั้งสิงห์ท่าเรือเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะขอให้ทุกคนเตะกันอย่างเต็มที่เลยนะคะวันนี้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับแฟนคลับ ที ที เอ็ม อีกท่านหนึ่งนะคะ ให้พี่แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะแนน ที ที เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะ พี่แนนนะคะ ก็วันนี้เราก็จะถามความรู้สึกพี่แนนที่ว่ามาถึงแพทสเตเดียมของเราว่าแบบสนามเป็นยังไงบ้างคะ
สนามโอเคมากเลยค่ะ work ค่ะ การบริการของพนักงานก็ดีค่ะ การต้อนรับของทางท่าเรือก็โอเคเลยค่ะพี่
ค่ะ งั้นให้พี่แนนฝากถึงเกมในวันนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่าจะเป็น
ค่ะถ้ายังไงก็ถ้ายังไงก็จะแพ้หรือชนะเราก็เป็นทีมเดียวกันนะคะ ได้ก็คือว่าไม่ไม่มีปัญหาค่ะ พวกเราทีมด้วยเอเชียด้วยใจค่ะ มาด้วยใจ เราไม่มีปัญหากันอยู่แล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วทางท่าเรือก็ไปเชียร์ยาสูบลพบุรีเหมือนกันค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝากว่าถ้าจะแพ้หรือชนะเราก็พวกเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นพี่เป็นน้องกันเนาะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะงั้นให้พี่แนนฝากถึงนักบอลทีมลบ ที ที เอ็ม เลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนักบอลทุกคนสู้ๆนะคะ พวกเรามาเชียร์เต็มที่ค่ะ เรามาจากลพบุรีไกลมาก
ค่ะ มาจากลพบุรีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่แนนมากค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ
ค่ะ
นะครับลงไปอาลีนะ เต็มที่สามแมตช์สุดท้ายนะ นะ ครับโชคดีโชคดีชนะอย่างเดียวโชคดีครับวันนี้
ไปดีครับไปดีนะ ไปดีนะเอาเอาหนึ่งสองสาม
It's getting harder and harder to tell what came first. Underwater with thoughts can breathe easily. Far away you were made in a sea, just like me. Pressed down my sidewinder, I'm a California king. I swear it's everywhere, it's everything. Staring straight up into the sky. Oh my, my, a solar system it fits in your eye. Microcosm, you could die, but you'll never dead. Spider web, take a look at the stars in your head. Feels out of space, kid. Crest down my sidewinder, I'm a California king. I swear it's everywhere, it's everything. Crest down my sidewinder, I'm a California king. I swear it's everywhere, it's everything.
ค่ะตอนนี้ก็ยืนอยู่กับกัปตันทีมฮีโร่ของเรานั่นเองนะคะ ก็อยากจะถามพี่เป้ว่าวันนี้นะคะพี่เป้รู้สึกอย่างไรกับลูกทีมบ้างที่ลงไปเล่นแล้วก็ชนะ ที ที เอ็ม ด้วยสกอร์สอง สี่สอง ด้วยกันนะคะ
เออก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะครับ
ค่ะ
คำว่าฮีโร่เนี่ยผมให้กับทุกคนที่เป็นนักฟุตบอล แล้วก็แฟนบอลผู้บริหารทุกคนนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นในสนาม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ เล่นอย่างทุ่มเท เวลาเราเล่นในบ้านเราจะเหมือนสิงห์ที่กระหายชัยชนะเราทุ่มเท กับผลที่ชนะ สี่สอง เราก็โดนใบแดงไล่ออก แต่เราก็สามารถ โกงความตายเราพลิกกลับมาชนะ ก็ ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณ ขอบคุณคนยิงประตู ขอบคุณทุกตำแหน่ง ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ แล้วเราก็ ผลทีมอื่นก็เป็นใจให้เรา คิดว่าอีกสองแมตช์ที่เหลือ
ค่ะ
เราจะเก็บ ชัยชนะสองแมตช์ที่เหลือ แล้วเราก็จะขึ้นไป ที พี แอล พร้อมกันปีหน้าครับ
เย้ไปไทยลีกนะคะ ก็รู้สึกว่าวันนี้เราจะโดนใบแดง อยู่ดีๆก็โดนใบแดงโดนเอ่อรู้สึกอีวานจะโดนไล่ออกจากสนามณจุดจังหวะนั้นพี่เป้คิดยังไง ว่าสมควรได้ใบแดงไหม
สำหรับผมก็ผมเป็นคนขอ นกหวีดเองครับ
เป็นคนขอนกหวีด
ครับ ก็ตามตามหลักผมก็จะเป็นคนตั้งฟุตบอลเราจะเล่น
ค่ะ
แล้วก็ อีวานเดินเข้ามา ขอเล่น แล้วผมก็เลยถามว่า you หรือ me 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 kick แล้ว โดยที่ อีวานไม่ถามก่อนว่า ขอนกหวีดหรือยัง
ค่ะ
โดยเขาก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยขอนกหวีด
อ่า
เพราะว่ากรรมการรู้ว่าผมเป็นคน ตั้งลูกฟุตบอลก็ต้องเป็นคนเล่นแต่อีวานกลับมาที่หลัง
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาไม่รู้
อืม
แล้วเขาเป็นคนเตะ แล้วเขาไม่รู้ภาษาไทยแล้วกรรมการไม่ได้มา ถาม
ไม่ได้มาอธิบายแนะนำอะไรก่อน
อธิบายเออหรือภาษาอังกฤษกับเขาเขาก็ไม่รู้ แล้วเกิดเอ๊ะ
ค่ะ
เป็นแบบแบบนี้
ค่ะก็คือเรียกได้ว่าจริงๆแล้วเป็นการเข้าใจผิดกันด้วยแล้วก็ด้วยความที่นักเตะของเราเนี่ยไม่ใช่คนไทยไม่เข้าใจภาษาไทยจริงๆก็น่าจะอารมณ์อร่วยกันเนาะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะก็ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เป้มากนะคะเดี๋ยวไปพักผ่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นัดหน้ากับ
ใช่ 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 ครับ นครปฐมครับ
สู้ๆโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สู้ครับ ครับ
ตอนแรกอยากให้เทนลดส่วนสูงอ่ะล้อเล่นนะคะ <laughs> คืออยากให้เทนพูดถึงความรู้สึกผู้รักษาประตูในนัดนี้หน่อยเรียกได้ว่าทำได้ดีเลยทีเดียวอ่าพูดนิดนึงค่ะความรู้สึก
ความรู้สึกวันนี้ดีใจมากครับ ที่แบบกลับมาเล่นกันดีทุกคนเลย
ค่ะ
แค่เรามีสิบตัวเราก็ชนะได้ครับ ใจใจของสิงห์ท่าเรืออย่างเงี้ย
ใจสู้ใช่ไหม ท่าสวยมากเวลาล้ม เจ็บตรงไหนมากที่สุดจังหวะไหนเจ็บที่สุด
ลูกชาร์จหน้าประตูครับ จุกหายใจไม่ออก
จุกเลยใช่ไหมแต่ว่าสู้
ครับ
โอเคขอบคุณมากนะคะก็นัดที่เหลือขอให้เทนเต็มที่
ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะพูดถึงรูปเกมในวันนี้ที่สิงห์ท่าเรือของเราเจอกับ พี ที เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ
ครับก็วันนี้ที่จริงเราครึ่งแรกอ่ะเราน่าจะทำ เอ่อทำผลงานได้ได้ดีกว่านี้หมายถึงว่าใช้โอกาสเปลืองมากระบบ
ค่ะ
สิบแปดครั้งที่นั่งจดสถิติยิงไปสิบเอ็ดลูกแต่เข้าลูกเดียวมันก็เสียดายนะมันทำให้เรากดดันในครึ่งหลังแล้วก็
ค่ะ
วันนี้ไม่รู้ดิเกมมันมันค่อนข้างดราม่ามันมีทุกอย่างเลยในในในสนามนะมีทั้งมีทั้งเกือบจะท้ออะไรเงี้ยมันพอโดนใบแดงแต่ว่าวันนี้ผมให้นักบอลหมดเลยว่ามันอยู่ตรงนี้พวกเขาเอาตรงนี้มาเล่นบอล
ค่ะ
ทำให้ทำให้วันนี้เราชนะได้ครับ
แล้วมีอะไรอยากจะพูดถึงลูกทีมไหมคะเนื่องจากว่าเพราะว่าเออวันนี้รู้สึกว่าเราจะโดนใบแดงไปในช่วงครึ่งหลังนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหลือแค่สิบคนแต่ว่านักบอลเนี่ยกลับฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็ชนะจนได้อะค่ะอยากให้โค้ชโอพูดถึงนักเตะสักนิดนึง
ก็มันก็ต้องกระตุ้นกันนะครับผมบอกแล้วว่าวันนี้ถ้าเรา ถ้าเราท้อถ้าเราสิ้นหวังอะไรเงี้ยมันก็จบแค่วันนี้แต่ถ้าเราสู้ผมบอกแล้วถ้าคือท้อเป็นถ่านอ่ะผมคุยกับเด็กอ่ะท้อเป็นถ่านแต่ถ้าผ่านได้เป็นเพชรเลยเหมือนอย่างวันนี้คุณเป็นเพชรแล้ว
ค่ะ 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 นี่คือคำพูดที่โค้ชโอ่งพูดกับ
ใช่ใช่ก่อนลงสนามเพราะว่าผม
ลูกทีมเสมออะไรนะคะขออีกรอบ
อ๋อ
แพ้
ไม่ใช่ครับ
ท้อเป็นทาน
ท้อเป็นถ่าน
อืม
นะแต่ถ้าผ่านไปได้คุณเป็นเพชรเลย
เป็นเพชรโอ้โหสุดยอดเลยก็คือเป็นเป็นคำคมที่ให้กำลังใจ
ครับ ก็ อยากให้เขา ยังไงอ่ะรู้จักไม่ใช่เอาแค่ผลการแข่งขันวันนี้
ค่ะ
ไปตัดสินว่าตัวเองเออไม่ไหวแล้วไม่ใช่แล้วเพราะว่าคุณต้องอยู่กับฟุตบอลไปอีกนานตัวโค้ชเองมันมัน
ค่ะ
มันก็มีทั้งนั้นเพราะผมทำงานไม่ดีผมก็อาจจะต้องโดน ปลดโดนอะไรแต่นักฟุตบอลน่ะคุณยังต้องอยู่ตรงนี้เพราะนั้นคุณท้อไม่ได้ฮะครับผม
ค่ะ คือเราก็ต้องร่วมมือไปด้วยกันทั้งโค้ชและนักเตะค่ะก็ขอบคุณโค้ชโอ่งมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะพูดถึงความรู้สึกกับเกมในวันนี้ที่สิงห์ท่าเรือของเราสามารถคว้าชัยชนะที่บ้านที่แพทสเตเดียมด้วยสกอร์ สี่สอง จาก ที ที เอ็ม เอฟ ซี ค่ะ
ครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ วันนี้ถ้าความรู้สึกอย่างแรกเลยคือมันมากแล้วก็ เอ่อดีใจมากครับที่เราได้กลับขึ้นไปที่สามแล้วก็แต่ในในมุมมองของผมเนี่ยการตัดสินก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ที่เราได้เนี่ยเพราะว่าเรามีแรงใจแล้วก็กำลังของนักสู้ของพวกเราเนี่ย เป็นเป็นที่ตั้ง
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้จะจะเห็นได้ว่าพอเราโดนเหลือสิบตัวเนี่ย ยังไงเราก็ทำชัยชนะได้เนี่ยเนี่ยแหละคือสิงห์ท่าเรือครับครับ
โอ้คุณโบเล่งสั้นๆง่ายๆนะคะนี่แหละค่ะคือสิงห์ท่าเรือไม่ท้อเนาะสู้อย่างสิงห์ค่ะก็ขอบคุณคุณโบลิ่งเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนก่อนจากกันไปอยากให้พี่โบพูดถึงนัดต่อๆไปเพราะเหลือแค่สองนัดเราจะได้ขึ้นไทยลีกแล้วใช่ไหมคะอ่าคิดว่าวางแผนยังไงกับนักเตะไว้บ้างสำหรับนัดที่เหลือ
ได้เลย ครับ ก็เหลืออีกสองแมตช์นะครับก็อยากให้ทุกคนพี่น้องเราทุกคนเนี่ย ช่วยส่งแรงใจแล้วก็ไปเชียร์กันที่สนามให้เต็มที่เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่แค่นักบอลคนเดียว ไม่ไม่ใช่นักบอลพวกที่เตะทั้งหมดเราคือทุกคนมีส่วนร่วมด้วยดังนั้นทุกคนคือคือส่วนร่วมและคือหัวใจเดียวกันสิงห์ท่าเรือครับช่วยกัน
ค่ะ ก็คือนักเตะคนที่สิบสองก็สำคัญเนาะขอให้ตามไปเชียร์กันนะคะ
ครับ ใช่ ถูกต้อง
ค่ะขอบคุณพี่โบ
สองแมตช์เท่านั้น
ใช่สองแมตช์เท่านั้นเราจะไปไทยลีกโอเคขอบคุณค่ะ
ไทยลีก
รู้ไหมพวกเราคือใคร รู้ไหมพวกเราคือใคร ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยว
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเป๊ะ
เราสองคนน้องนุ้ย
ค่ะ
มีอะไรจะฝากแฟนๆ SINGHPHANAKON ON TV
ก็ก็วันนี้นะคะสำหรับแมตช์ที่สิงห์ท่าเรือของเราเจอกับ ที ที เอ็ม เอฟ ซี เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ครบทุกรสชาติเลยทีเดียวฟังจากเสียงนุ้ยก็รู้โอ้โหเรียกได้ว่า
ครับผม มีครบทุกอย่างเลย
ใช้น้ำเสียงไปเยอะมากสำหรับ
ใบเหลืองใบแดง
ใบเหลืองใบแดงติดต่อกันเลยค่ะพี่
จริงเหรอครับ
ใช่งงเป๊กเลยค่ะ
เหรอครับ
พี่งงไหมอ่ะอยู่ดีๆควักใบเหลืองสักพัก
และอีกทีก็พักใบแดง
ใบแดงเอ๊ะมันยังไง
เราไม่มีตังค์ครับ
เอา
แต่เราเชียร์วีวีครับ
หนูก็นึกว่าเขาแบบเอ้ยมือเป็นอะไรแบบเหมือนชักกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค
เออไม่ไม่ไม่
แล้ว
ตามนั้นเนาะ
เอา ฝากแฟนๆ ถึงแมตช์หน้าก่อนดีไหม
ได้ได้ได้
อ่า
อ่าได้ได้พูดถึงแมตช์หน้าก่อนก็ได้แมตช์หน้านะคะ
ครับผม
สิงห์ท่าเรือของเราจะไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดถึงสนามที่ที่นครปฐมนะ
ครับผม ครับผม
ก็อยากให้แฟนบอลทุกคนนะคะร่วม
ไปบ้าง
ทุกคนน่ะ
ไปเลยดีกว่า
ไม่ต้องใครบ้างเออเออใครว่างไปเลยเนาะ
เออ ครับบังคับเลย
ใช่ไปช่วยกันเชียร์เพราะว่าเหลือแค่สองแมตช์สุดท้ายแล้วแล้วเราก็จะไปเจอกันที่ไทยลีกเย้
ไปเลย ครับผม สำหรับวันนี้
มึงมึงมึง
สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเสียงเข้ากล้องเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นิวใจเย็น
สนุก
เอ๊ะ
เสียงเข้ากล้อง
สนุกมาก
สนุกมากค่ะเรียกได้ว่าครบทุกรสชาติเลยทีเดียวโดยเฉพาะครึ่งหลังนะคะถึงแม้ว่าเราจะโดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปหนึ่งคนเหลือแค่สิบคนเท่านั้นที่เล่นอยู่ในสนาม
ครับผม แต่เราก็ยังสู้
แต่นักเตะทุกคนฮึดสู้
สมฉายาหัวใจสิงห์
ทำรายการเหรอ
ใช่หัวใจสิงสิงนัก
ครับผม
เนี่ย
สู้นะคะทำให้เราพลิกกลับมาชนะได้ถ้าอยากทราบว่าชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ต้องติดกลับไปติดตามที่
ครับผม สิงห์พระนครออนทีวีของเรา
ใช่ครับรายการนี้รายการเดียวเลยครับ
ใช่แล้ว
และเดี๋ยว
ผม
ก่อนจากกันวันนี้ขอแสดงความเสียใจกับ พี่ๆเพื่อนๆสิงห์ท่าเรือที่ ที่บ้านเกิด่เหตุ
ใช
ไฟไหม้ล้มเก้าพี่ล้มเก้า
เพลิงไหม้
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนนี้ที่ชุมชนลมเกล้านะครับ
โดนล้มเก้าครับ
ใช่เมื่อวานนี้
เสียใจ
ห้า
ก็คือ
ด้วยจริงๆ
สิบห้าหลังครัวเรือนพี่
อืม
ครับผม
ค่ะ
แล้วสำหรับวันนี้
แต่เราไม่ทิ้งกันเราไม่ทิ้งกัน
ใช่เราไม่ทิ้งกันก็ขอ
ไม่ทิ้งกัน
ฝากกำลังใจอยากให้ดูว่าพวกเรานะคะฝากกำลังใจไปถึงพี่ๆที่ประสบภัยเมื่อวานอัคคีภัยเมื่อวานเนาะที่เคหะร่มเกล้าใช่ไหมคะยังไงพวกเราก็ขอ
ครับผม ใช่ใช่
ไม่ใช่แค่ร่มเกล้า
เป็นกำลังใจ
ยังสู้ๆ
ชุมชนร่มเกล้า
ชุมชนร่มเกล้าค่ะ
ครับผม
สู้ๆค่ะสำหรับวันนี้อ่ะพวกเราข้างหลัง
เราสองคนรู้ไหมพวกเราคือใคร
ท่าเรือท่าเรือ เอฟ ซี
พวกเราคือใคร ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ